จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงร่วมงานประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่ สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ทรงคุณค่าของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา และในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า เป็นวันสำคัญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน กิจกรรมในงานประกอบด้วยพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อโสธร สัมผัสเรื่องราวแห่งศรัทธา ผ่านละครตำนานย้อนอดีตหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ถ่ายทอดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่อยู่คู่เมืองแปดริ้ว พิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ไปประดิษฐานณพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สมโภชพระพุทธโสธร ขอเชิญร่วมชมและร่วมรำถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธรอันงดงามตระการตาผู้รำชายหญิงมากกว่า สองพันหกร้อย คน และวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป พร้อมทั้งมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมตลอดงาน ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แห่งศรัทธาองค์หลวงพ่อโสธร ปีที่ สองร้อยห้าสิบห้า ของการจัดพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศาลาอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา